กราบสวัสดีนะครับ บรรดามิตรรักแฟนเทรดของ Contrarian Style ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Contrarian คลิปนะครับ ก่อนบ่ายคลายกังวลกับน้องแบงค์คนนี้คนดีคนเดิมนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือประมาณบ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับ ใครมาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาอัปเดตราคาทองคำในช่วงบ่ายวันนี้กันดีกว่าครับ เพราะว่ามีการลงมาถึง สามพันหกร้อยยี่สิบสาม โดยประมาณ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมา สามหกสามสอง เหมือนจะเป็นการลงมากวาดกิน stop loss หรือเปล่า มีโอกาสเหมือนกันนะ เพราะตราบใดก็ตามถ้าเกิดว่า Gold Spot ยังไม่หลุดโครงสร้าง Intent Up ในภาพสั้น สามหกหนึ่งห้า ก็ยังมีโอกาสดันกลับขึ้นมาใหม่ได้อีกเช่นเคย แต่ประเด็นตอนนี้อยู่ที่ว่าคนที่มีออเดอร์ buy มาแล้ว ไปทีละ step นะนะครับ คนที่มีออเดอร์ buy คนพอร์ตว่าง คนที่มีออเดอร์ sell แล้วก็ปิดท้ายกันที่ชุดแนวรับแนวต้านดอลลาร์บาทเหมือนเดิม ตอนนี้คนที่ buy มาแล้วน้องแบงค์พี่ติดดอยอยู่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ สามพันหกร้อยหกสิบ สามพันหกร้อยห้าสิบ โซนบนก่อนนะ ยู เอส ดี Gold Trade ก่อน ตอนนี้คนที่มีออเดอร์ buy มาในโซนบนตอนนี้นะ ลุ้นต้องลุ้นภาพ สามพันหกร้อย อ่ะ ฐาน สามหกหนึ่งห้า เนี่ยห้ามหลุด ขี้เหร่ขี้เหร่ก็คือให้มันขึ้นจากแถวเนี้ย สามหกสามศูนย์ สามหกสองห้า แถวเนี้ยที่เดิม มันถึงยังพอลุ้นได้ ถ้าตังเหลือคงจะต้องมาหยอดเสี่ยง buy ไว้แถวๆโซนเนี้ยต่ำสามห้าหน่อย สามห้า สามสิบ พวกเนี้ย เผื่อๆไว้หน่อย ติดไม้ติดมือไว้เล็กน้อย และเป็นการซื้อเพื่อแก้ไขก่อน อยากจะให้เล่นแบบอย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ย ใครที่เล่นตามโซน buy sell buy sell มันได้หลายรอบมากเลยนะ ก่อนที่มันจะกวาด stop loss ฝั่ง buy ถูกต้องป่ะ พอมันกวาดฝั่ง buy ปั๊บ เดี๋ยวฝั่ง buy ต้องรอดูหน่อย ตอนนี้คนพอร์ตว่างต้องรอแป๊บหนึ่งว่ามันจะเทลงต่อไหม แต่ตอนนี้คนที่ติด buy ติดดอยอยู่ข้างบนเนี่ย ต้องเป็นการเล่นเพื่อแก้ไข บาง เดี๋ยวถ้าใครที่ฟังอยู่ถึงตรงนี้แล้วเล่นเพื่อแก้ไขได้สำเร็จฝากกดศูนย์นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้ามันก็อยู่ในโซนซื้อ สี่สิบ ขึ้นไป สี่สิบเก้า ก็ยังอยากให้ทำการรวบนะครับ รวบ clear cut ตัดออกไม่ให้มันแบบคาดอยไว้บนๆนะครับ ก็ถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วรอดด้วยลักษณะแบบนี้ฝากกดศูนย์มานะครับ แต่ถ้ายังติดอยู่ <laughs> ถ้ายังติดอยู่ตอนนี้คงต้องลุ้นว่าเนี่ยแหละ สามหกสามศูนย์ สามหกสองห้า ตรงนี้มันจะเทหลุดอีกหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ควรจะต่ำไปกว่านี้อีกแล้วนะ และการลุ้นย้อนกลับจากตอนนี้ต้องทะลุ สามหกสี่ศูนย์ เท่านั้น มันถึงจะมองว่าหนึ่งจะยังคงกลับไปอยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิมได้ คือตอนนี้มันหลุดกรอบ sideway มา ถูกต้องไหมมันหลุดลงไป สอง สาม ถ้ามันดันกลับขึ้นมาทะลุ สี่สิบ ขึ้นไป โอกาสจะไป ห้าสิบ ห้าสิบห้า เนี่ย ไปหาที่ดอยอยู่ฟรีๆเนี่ย ก็ยัง ก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ติดดอยมาจากข้างบน Gold Spot สามหกเจ็ดศูนย์ หกศูนย์ห้าศูนย์ ลุ้นแถวนี้ให้ย้อนขึ้น ถ้าตังไม่เหลือซื้อเพิ่ม ตีรถเปล่าอย่างเดียว ถ้าตังเหลือซื้อเพิ่ม ซื้อไปหน่อย และอย่างที่ผมบอกเสมอคือการซื้อนับจากเมื่อคืนหรือก่อนคืนก่อนเนี่ย เป็นการซื้อทีละนิด อ่า และตั้งแต่ไลฟ์เมื่อคืนเนี่ย ผมแจ้งไว้เลยว่าแท่งไทยเนี่ย สายกลางกับยาวไม่ซื้อนะครับโซนแปดร้อยตรงนั้นข้างบนไม่ซื้อแล้วเพราะว่ามันควรจะต้องได้ซื้อมาแล้วสายสั้นเนี่ยเล่นได้ ตอนนี้ถ้าสายสั้นคนพอร์ตว่างอยากเล่นเนี่ยเล่นได้กับโซนของแท่งไทยถ้าแถวแถวโซนเนี่ยประมาณสักเจ็ดร้อยเนี่ยขึ้นไปเอาต้านเดิมมาขายขายโซนแปดร้อยห้าสิบพวกนี้ได้ อ่าแท่งไทยพอร์ตว่างนะเล่นได้เล่นสั้นเล่นได้แต่ซื้อกลางถือยาวผมว่าไม่ณณณวันนี้เดี๋ยวรอรอให้จบข่าวคืนนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่ามันยังไปต่อได้ไหมนะครับเดี๋ยวตอนดึกๆเข้าไปว่ากัน คนที่มีออเดอร์ buy ตัวของ spot มาอยู่ข้างล่าง ก็ยังคงต้องยึดนะ สามพันห้าร้อย ลงไปถึง สามพันสามร้อย เนี่ยผมก็ยังอยากให้ดู based on ฐาน สามพันหกร้อย ว่าไม่หลุดก็ยังโอเคนะครับคนที่มี spot สูงกว่า สามพันห้าร้อย ขึ้นมาถึงบริเวณเนี้ย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ สุดท้ายแล้วเนี่ยพยายามดูโครงสร้างตรง สามหกหนึ่งห้า เข้าไว้ ว่ามันไม่ควรหลุดนะครับ แค่นี้สำหรับสาย Gold Spot ยู เอส ดี Gold Trade โดยสรุปอะไอ้สามหกหนึ่งห้าเนี่ยมันไม่ควรหลุดเลยนี่คือสวิงภาพสั้นที่มันแบบควรจะต้องรักษาระดับให้อยู่แล้วก็ลุ้นทีเนี้ยลุ้นย้อนกลับจะมาสามห้า สี่ห้า ห้าห้าใดๆมันถึงจะไปลุ้นข้างบนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้คนที่มีออเดอร์แท่งไทยมาแล้วเนี่ยคนที่ยังซื้อมาต่ำกว่า ห้าหมื่นสี่พัน อย่างที่บอก ห้าหมื่นสี่พัน อ่ะต่ำลงไปอ่ะ safe มาก เพราะเนี่ยเราเห็นแล้วว่าบาทพยุงถูกต้องป่ะแท่งไทยไม่ได้ขยับลงเท่าไหร่ขนาด spot ตอนมันเทลงไปสักโซนยี่สิบห้าเนี่ยสามหกสองห้าเนี่ยผมว่าแท่งไทยก็ลงไม่หลุดหกร้อยอ่ะประมาณหกร้อยอ่ะ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย โดยประมาณเพราะว่ามันได้ค่าเงินบาท invert มา อ่อนช่วยแบบพอดิบพอดีแต่ว่าค่าเงินบาทตอนนี้ก็ยังไม่เอานะเพราะว่าแม้ว่าจะอยู่ สามสิบเอ็ดจุดแปด ก็ตามแต่ว่าโมเมนตัมของดอลลาร์ มันยังไม่ได้ comeback อย่างจริงจังเหมือนเดิมอย่างที่บอกไว้นะครับค่าเงินบาทยังไม่เอาแต่ว่าเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีชุดรับต้านตอนท้ายสำหรับเรื่องของค่าเงินบาทดอลลาร์แต่เนี่ย แท่งไทยอ่ะคนที่ buy มาต่ำกว่า ห้าหมื่นสี่พัน เนี่ยตอนนี้ ถือสบายอืมถือสบายมี dip ให้ลุ้นตั้ง หก เจ็ด แปดร้อย บาทลุ้นต่อได้นะครับยันกันเจ็บยังคงมองที่เดิมนะต่ำสี่ร้อย ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถ้าหลุดไปก็ค่อยๆพิจารณาเฉลี่ยรวบเฉลี่ยขายเฉลี่ยใดๆออกไปบ้างนะครับถึงจะดูโอเคขึ้นนะครับกับสถานการณ์จากนี้ทีเนี้ยคนที่มีออเดอร์สูงกว่านั้นขึ้นมา ห้าหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย เนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์จากเนี้ยคงจะต้องลุ้นกับ spot แถวแถว สามพันหกร้อย ถ้าเทียบก็คือโซน ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ไม่ควรหลุดนะครับแถวแถว สามหกหนึ่งห้า สามหกสองศูนย์ ประมาณเนี้ยที่เดิม ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ไม่ควรหลุดสำหรับคนที่มีออเดอร์สูงกว่า ห้าหมื่นสี่พัน นะ ห้าหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย ตรงเนี้ยถ้าเป็นสายสั้นแน่นอนแหละครับบาทละสองร้อยห้าสิบไม่เกินเนี้ยอาจจะต้องยอมแล้วแต่ถ้าจะมององค์รวมภาพรวมไกลๆพร้อมกันเนี่ยก็คือ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย อ่าราคาเนี้ยไม่ควรหลุด นะครับสำหรับตัวของแท่งไทยคนที่มีออเดอร์สูงกว่า ห้าหมื่นสี่พัน ขึ้นมาเนาะคนพอร์ตว่างอ่ะตอนนี้โอเคน้องแบงค์สายสั้นเล่นได้เลยนะครับสายสั้นเนี่ยกับโซนประมาณเจ็ดร้อยเนี่ยเล่นได้นะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย อย่างที่บอกเมื่อคืนเนี่ยผมบอกไว้ว่า ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เมื่อคืนเนี่ยราคาปิดของตอนจบไลฟ์มันอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ ประมาณเนี้ยนะ ลงมาร้อยหนึ่ง อ่าโซนนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นโซนซื้อทั้งหมด สำหรับคนที่พอร์ตว่างนะครับเป็นโซนซื้อทั้งหมดสำหรับคนพอร์ตว่าง ก็เรียกว่าราคาปัจจุบันตั้งแต่ตอนเนี้ยประมาณ เจ็ดร้อยเนี่ยลงไปเต็มที่ก็คือโซน ห้าหมื่นสี่พันหกร้อย เป็นโซนเล่นสั้น เล่นสั้นนะเล่นได้ แล้วก็ยื้อไปแค่ spot ก็คือบาทละประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไม่เกินเนี้ยหลุดไปก็ cut ก่อน นะครับ แล้วก็ เอ่ออีกที่หนึ่งคนที่พอร์ตว่างและอยากเล่น spot ผมคิดว่าตอนนี้ถ้าเป็นถ้าเป็น go spot เนี่ยคงจะต้องลองลองลุ้นก่อนนะว่า อย่าต่ำไปกว่า สามหกสองศูนย์ อีกรอบ คือถ้าเป็นฝั่ง buy buy ได้อย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้ผมยังอยากให้พี่ๆ รอดูหน่อยว่ามันทะลุ สามหกสามเจ็ด ขึ้นไปได้ไหม ถ้ามันทะลุไม่ได้เนี่ยระวังแล้วนะ เพราะว่าอย่างที่ย้ำตั้งแต่เมื่อคืนว่ามันเริ่มเป็น high ต่ำลงถูกต้องไหม time frame สี่ ชั่วโมง เริ่มไม่มีจุดสูงสุดใหม่ และตอนนี้มันกำลังคาแนวรับใหญ่ สามหกสองศูนย์ถึงหนึ่งห้า อยู่นี่เป็นแนวรับใหญ่ Intent Up สำคัญ อาจจะต้องรอให้มันทะลุ สามหกสามเจ็ด ขึ้นไป แล้วเดี๋ยวค่อยไปแบบ เสียบ buy อีกทีนึงนะครับลุ้น buy อีกทีนึง เพราะว่า ถ้าจากเนี้ย spot มันไม่ข้าม บริเวณ สามพันหกร้อยสี่สิบ ก็ยังอันตรายอยู่สำหรับฝั่งขา buy ตอนนี้ต้องเล่น buy ให้เบาลง ถ้า buy ได้อย่างเดียวนะ ก็คงต้องเล่น buy ให้เบาลง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันหลุดกรอบ หลุดกรอบที่เขียนไว้ให้ในไลฟ์เมื่อคืนว่า โอเค ถ้าเป็นโซน buy เนี่ย สี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง stop loss ยี่สิบห้า มันหลุด ยี่สิบห้า ไปทีนึงดันกลับขึ้นมาเนี่ย ถ้าจากนี้ไม่ข้าม สามหกสามเจ็ด ขา buy ต้องเบาลงแล้ว ต้องเริ่มเบาลงแล้วนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า high ต่ำลงเดี๋ยวถ้ามันเกิด low ใหม่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนโครงสร้างกลับไปลงก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะอันตรายไปกับแบบเผลอ buy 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 ไว้หนักๆแล้วไปติดดอยติดดอยติดดอยติด buy ไว้เนี่ยอันตรายนะครับเรียกว่าให้ make sure ทะลุ สามหกสามเจ็ด ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาเฉลี่ยในกรอบเดิม สมมุติว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันคือกิน stop loss แล้วกลับขึ้นมาโซนเดิม สมมุติถ้ามันกลับมาได้จริง เดี๋ยวเล่นกรอบเดิม อ่ายังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอดูเนี่ยว่าจากเนี้ยคลิปนี้จบไปเย็นนี้ก็แล้วข่าวคืนนี้ก็แล้ว มันสามารถทะลุไอโซน สามหกสามเจ็ด หรือ สี่สิบ ได้ไหม ถ้ามันทะลุไม่ได้ก็เริ่มอันตรายสำหรับฝั่งขา buy นะครับ คนพอร์ตว่างอยาก sell ต้องบอกว่าตอนนี้ มันเทหลุดโซน sell มาแล้ว เพราะว่าโซน sell ที่เขียนให้อ่ะ คือคือถ้าใครเล่นตามโซน sell ที่ sell กับ sell กับ buy ที่เขียนให้ในไลน์เมื่อคืนเนี่ย ช่วงตอนตอนจบไปเมื่อคืนรวมไปถึงตอนเช้าก่อนที่มันจะเทลงมาเนี่ย มันได้อย่างน้อยประมาณ สาม ชุดนะ ใครได้กี่รอบบ้างหรือใครเล่นตามที่ที่คุยให้ฟังบ้างฝากกดสี่นะครับกับชุดรับต้านที่เล่นน่ะเพราะว่าโซน sell อ่ะจริงๆโซน sell ที่ safe อ่ะมันอยู่โซน สามหกสี่เจ็ด ถูกไหมสี่เจ็ดถึงห้าสองโซนนั้นอ่ะเป็นโซน sell ที่ safe ตอนนี้มันเทลงมาแล้ว ก็ต้องเรียกว่าต้องรอแหละครับ รอดูว่ามันทะลุโซน สี่สิบ ได้ไหม ถ้ายังทะลุไม่ได้ปัก sell ได้ไม่ผิด เพราะสุดท้าย stop loss ก็ต้องอยู่แค่ หกสิบ ไม่เกินนี้นะครับ ระยะ sell ถ้า safe เนี่ยต้องอยู่สูงกว่านะตอนนี้นะ ต้องสูงกว่าโซน สามหกสามแปด ขึ้นมาไม่เกิน สี่สิบห้า แล้ว ถึงจะเป็นโซน sell ที่ safe นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ระยะที่สวยงามอย่างที่เขียนไว้ให้เมื่อคืน ว่าถ้าจะเล่นโซน sell อะไปเล่นข้างบน สามหกสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง โซนนั้นน่ะเล่น sell และ safe จะมา sell ตรงนี้คือเหมือนมามาตามซ้ำดาบสองแล้วกัน ถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่แค่ว่าต้องระวัง ระวังอะไรระวังคือหนึ่งเผื่อมันยังไม่หลุด ไอ้ฐาน สามหกหนึ่งห้า เผื่อมันยังเป็นไม่เสียทรงฝั่งขาขึ้น มันยังขึ้นได้ต่อนะครับ แล้วก็เผื่อว่าเดี๋ยวแม่งวนเหมือนเดิมอ่าต้องเผื่อเผื่อสามแบบตอนนี้คือเผื่อว่าถ้า sell ปุ๊บเผื่อมันขึ้นต่อได้อยู่ เผื่อว่ามันเป็นกรอบ sideway เหมือนเดิม เดี๋ยวก็ต้องไปรอไล่ sell โซนเดิมอะโซนห้าสิบใหม่อีกทีนึงเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปชนข่าวอีก แต่คนที่มีออเดอร์ sell มาแล้ว น้องแบงค์เนี่ยเออพี่เล่นตามที่น้องเขียนเลย แล้วก็พี่ก็ยังไม่ได้ปิดออเดอร์ด้วย ตอนนี้ล็อกกำไร สามหกสี่ห้า นะ ใคร sell มาโซนบนน่ะ สี่เจ็ด ห้าสิบ ห้าสาม ห้าเจ็ด หกสอง เจ็ดศูนย์ พวกเนี้ยล็อกกำไรไว้เลยขี้เหร่ขี้เหร่นะ สามหกสี่ห้า เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันลากทะลุ สามห้า สี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยหนึ่งมันจะวนแล้วค่อนขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับ พยายามไม่ให้ออเดอร์ sell ที่ที่ sell มาแล้วจากข้างบนน่ะยิ่งบางคนที่ sell มาสูงกว่า สามหก สามหกหกศูนย์ ได้อะพยายามประคบประหงมให้ดีนะครับ แต่คนที่เล่นอยู่ในกรอบที่เขียนให้ดูเมื่อคืนน่ะ มันควรจะต้องเล่นรอบ เพราะว่าหนึ่งออเดอร์มันยังไม่ได้แบบว่าเอ่อยังไม่ได้แบบขี่ตลาดมากเกินไปเท่าไหร่ มันยังมีโอกาสที่ยังวนได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลองถือก็ต้องล็อกหน้าทุนหรือไม่ก็ล็อกกำไรไปเลย สามหกสี่ห้า นะครับ ไม่ให้มันกลับไปเข้าเนื้อว่าง่ายๆส่วนคนที่แบบน้องแบงค์พี่ติด sell อยู่ล่างๆ แบบลึกๆเลย สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย นะตอนนี้คำตอบเดียวนะพี่ไม่ sell เพิ่ม รอให้มันหลุด สามพันหกร้อย ไปเลย สามหกหนึ่งห้า หลุดไปเลย สามพันหกร้อย หลุดไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปจับจังหวะ sell แก้ไม้ เพราะไม่งั้นเนี่ยโครงสร้างมันอาจจะยังลงไม่จริง อย่าลืมว่าเดี๋ยวคืนนี้มีข่าวนะครับ ชุดข่าวรออยู่ แต่ว่าชุดข่าวมันเป็นการ forecast ที่ค่อนข้างจะกดดันทองคำก็จริง แต่เดี๋ยวต้องรอดูโครงสร้าง อย่างเมื่อคืนเห็นไหมข่าวหนุนทองแต่ทองไม่ทะลุ หกสิบ ก็ลงอย่างที่ผมบอกไว้ว่ามันอาจจะล่อ buy ก็ได้ เพราะว่าเราอย่าลืมนะว่าราคาทองคำมันขึ้นมาสูงแล้ว คนเห็นข่าวว่าคิดน่าจะขึ้นต่อก็ไปตามซื้อตามซื้อ ผมถึงพยายามแตะเบรกพี่ๆ เมื่อคืนว่าแท่งไทยอ่ะไม่ต้องไปตามซื้อแล้วโซน แปดร้อยอ่ะ คนที่มีออเดอร์ buy มาแล้ว ซื้อถือมาแล้วทุนต่ำอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปไล่ buy ข้างบนแล้ว เพราะว่ามันไปเสี่ยงเกินไปกับการ buy ตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเล่นสั้นก็อีกเรื่องหนึ่งพอได้ ตอนนี้ฝั่ง sell คนที่ติดไม้เหวอยู่อะรอลุ้นให้หลุด สามพันหกร้อย ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจับจังหวะเผื่อมัน rebound ขึ้นมาแล้วไปแก้ sell ได้นะครับ เพราะว่าถ้าแบบเราติดอยู่ลึกๆอ่ะแล้วเรามาไล่ sell แถวเนี้ยเดี๋ยวเผื่อมันลงไม่จริง แล้วเดี๋ยวมันโดนมันลากกลับขึ้นมาอีกก็เจ็บอีกนะครับ ก็อ่ะประมาณนี้สำหรับโมเมนตัมนะสำหรับคนที่มีออเดอร์ buy พอร์ตว่างจะ buy จะ sell แล้วก็คนที่มีออเดอร์ sell ติดเหวมา ไปดูค่าเงินบาทหน่อย <laughs> ค่ ค่าเงินบาทเจ้ากรรมณสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าผมคิดว่า คนที่ลุ้นอยู่ว่าบาทจะกลับไปอ่อนได้หรือยังเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าเอาตามทรงนะ ผมยังคิดว่ารอดูสถานการณ์ของดอลลาร์เหมือนเดิม เพราะว่าแม้ว่าเราจะเห็นว่าบาทมันขึ้นกลับมา สามสิบเอ็ดจุดแปด นะจากมันลงไปต่ำสุดเนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก จุดห้าห้า โดยประมาณนะขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะนะ ยี่สิบสามสิบ ตังค์แต่เพียงแต่ว่ามันดูเหมือนเยอะแล้ว แต่โครงสร้างมันยังไม่ safe ตอนนี้เห็นก่อนว่าฐานมันที่มันทำไว้เนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหก แล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปรอดูดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย ว่ามันข้ามต้านโซน เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดจุดห้า ได้ไหม ถ้าข้ามได้เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนโมเมนตัมระยะสั้นไปกลางได้ ถ้ามันเปลี่ยนได้เดี๋ยวเราไปเล่น เดี๋ยวเราค่อยมาถัวค่าเงินบาท เราจะเห็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะกลับไป สามสิบสอง ประมาณนั้นนะ เราอาจจะรู้สึกเสียดายนะว่าเอ้ยลูกข้างล่างไม่ได้ถัวมาไม่เป็นไร ขอแค่ว่าเห็นทรงว่ามันใช่ ดีกว่าว่าถ้าทรงมันไม่ทรงไม่ชัดแล้วมันร่วงต่อซึมต่อคาดอยอีกถัวไปก็จมอีกไม่เอา เอาแบบเริ่มเห็นชัดๆ แค่เริ่มเห็นนะ ช้าไปวันหนึ่งก็ทันอย่างที่น้องบอกเสมอนะครับ ก็ค่าเงินบาทดอลลาร์ประมาณนี้ ต้านนะสามสิบสองเลย สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า เป็นต้าน สามสิบสองจุดหนึ่ง สามสิบสองจุดสาม ต้านใหญ่ๆนะครับ ต้านใหญ่ๆ แนวรับเนี่ยมีที่เดียวแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปมองที่อื่นเลย สามสิบเอ็ดจุดหกห้า นะครับ ส่วน บี ที ซี คริปโตนะครับ สั้นๆ บี ที ซี อี ที เอช บี ที ซี อย่างที่บอกครับ ลุ้นเปลี่ยนโครงสร้างกลับไปขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ไม่หลุดโซน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คนที่ buy มาแล้วถือต่อได้ แนวรับประคองโซน บี ที ซี ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ไม่ควรหลุด ต้านตอนนี้เนี่ยมองโซน ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เป็นแนวต้านใหญ่ แล้วก็ขยับไปอีกทีจะเป็นโซน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แนวรับสำคัญ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ที่เดียว หลุดไป เฉลี่ยขายก่อนก็ได้นะครับ ส่วน อี ที เอช สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย อี ที เอช ก็ดูโอเคขึ้น เพราะว่ามันยกโล แต่เมื่อคืนเห็นไหม แม่งเทกลับลงมาที่เดิมเลย เทกลับลงมา สี่พันสามร้อย แต่เริ่มกลับขึ้นมาใหม่แบบนี้ โครงสร้างโอเคนะ สำหรับ อี ที เอช นะ เพราะว่า หนึ่ง พี่ใหญ่ บี ที ซี มัน comeback ด้วยนะครับ อี ที เอช ตอนนี้ต้านใหญ่คือ สี่พันห้าร้อย ควรจะขึ้นต่อได้แล้วนะ อี ที เอช เนี่ย เพราะว่ามันลงกลับไปรูดไปกินที่เดิมเลย สี่พัน ต่ำ สี่พัน คือต่ำ สี่พันสามร้อย เป็นโซนซื้อนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อมาตอนนี้ ถ้าจะมาเข้าตาม อี ที เอช เนี่ยต้องเฉลี่ยสอง สองไม้ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ลงมาถึง สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ อ่า ในกรอบ ห้าสิบ เหรียญนี่คือโซนเฉลี่ย buy แล้วก็มองที่ฐาน สี่พันสองร้อยห้าสิบ ว่าไม่ควรหลุด ถ้าหลุดไปก็เพนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครรับชมมาถึงตอนท้ายแล้วลืมกดไลค์ ฝากกระแทกไลค์เป็นกำลังใจให้น้องคนละทีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีน่าจะเป็นช่วงไลฟ์รอบดึก สามทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ เอาล่ะ ใครไม่ทานข้าว ทานข้าวนะครับ เฝ้าพอร์ต เฝ้าทอง เฝ้าแท่ง เฝ้ากราฟกันต่อไป แล้วเจอกันคืนนี้ สามทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ บ๊ายบาย